อ่ายิ้มหน่อยเร็ว ลิงน้อยทั้งสี่ นี่นะครับระวังหล่นทับตัวเองนะครับ เอาอ่ะยืนยืนพร้อมกันทั้งสี่เลยยืนพร้อมกันหันหน้ามาเร็วหันหันหน้ามาทั้งสี่เร็วหันหน้า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยืนดีๆครับยืนดีๆยืนดีๆเร็ว ยืนดีๆเร็วเข้ามาครับ
ยืนน้องมาพาน้องยืนน้องตะบันเข้าไปยืน
เข้าเข้าไปเข้าไปด้วยกันครับคนสวยเข้าไปด้วยกัน อ่าโอเค
ยืนเรียงกันเลยเออ
อ่า อ่ายิ้มดิหันหน้ายิ้มอ่าน่ารักมากเลยนะครับนี่ทั้งสี่โอเค ตะแคงตะแคงขึ้นครับพ่อตะแคง ตะแคงตะแคงพ่อพ่อแบบนี้พ่อนั่นละตั้งไว้เลยครับตั้งไว้เลย เอาเอาขึ้นเทิงกันเลยไหมครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดนะครับ ที่อำเภอกระนวนนะครับ ค่อยๆดึงกันเลยพ่อครับดึงเลยดึงดึงเลย อ่าครับผม ตะแคงไว้ครับเรา ตัวตัวตัวนี้มันติดครับติด ตะแคงเลยพ่อ นี่นะครับ เรามาส่งที่อำเภอกระนวนนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ที่ไหนนะครับที่นี่
บ้าน โนนราศีครับ
บ้าน
บ้านโนนราศี
บ้านโนนราศีตำบล
น้องน้องโนครับ
หนองโน
ครับผม
อำเภอ
กระนวน
กระนวนนะครับ บ้านโนนราศีนะครับ ตำบลหนองโนนะครับอำเภอกระนวนนะครับ นี่นะครับ ทำคอกเล้าอลังการมากเลยนะครับดูนะครับ ถือว่าเป็นคอกเป็นเล้าที่อลังการนะครับ บ่บินพ่อบ่บิน นี่นะครับสวยงามมากนะครับเนื้อที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ สุดยอดเลยนะครับที่นี่นะเหมาะกับการเลี้ยงเป็ดมากแล้วก็อยู่เป็นเอกเทศนะครับอยู่คนเดียว นี่นะครับมีวัววัวพันธุ์อะไรครับ
วัวแองกัสครับผม
แองกัสสายเลือดนอก
ร้อยครับผมเลือดร้อย
เลือดร้อยเลยครับแองกัสเลือดร้อยนะครับ
นำเข้าจากออสเตรเลีย
นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับ อันนี้อันนี้คือทำขายลูกหรือขายแม่
ขายลูกครับต้นน้ำเป็นวัวต้นน้ำครับ
อ๋อเป็นวัวต้นน้ำขายแต่ลูกอย่างเดียวนะครับท่านใดที่อยากชมวัวอยากชมเป็ดหรืออยากได้ไข่เป็ดไป
ใช่
อ่ากินไปบริโภคหรือจะ อ่ารับไปขายก็ติดต่อมาได้ใช่ไหมครับติดต่อมาได้เนาะอ่าผมขอเบอร์ไว้หน่อย
ครับผมครับ ได้ครับได้ ศูนย์แปดเก้าครับผม
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
สี่เก้าเก้าหนึ่ง
สี่เก้าเก้าหนึ่งนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ
ชินโชตฟาร์ม
ชินนะโชคฟาร์มนะครับ
ครับผม
วัวก็มีขายไหมหรือ หรือมีมีคนซื้อประจำอยู่แล้ว
วัวเรามีส่งส่งฟาร์มแม่โดยตรงอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ส่งลูกออกโดยตรงอยู่แล้ว
ตัวเมียแพงไหมสมมติว่าเกษตรกรหรือมีคนอยากอยากได้
ตัวเมียก็
ลูกลูกตัวเมีย
ลูกๆตัวเมียถ้าเป็นเลือดร้อยตัวละแปดหมื่นห้าเลยครับ
ตัวละแปดหมื่นห้านะครับ
สองปี
สองปี
พร้อมผสมพันธุ์
อ่าเรียนไปยังพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอ่า แองกัสเลือดร้อยนะครับ อายุสองปีเต็มนะครับ อายุสองปีเต็มนะครับ ตัวละแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่นะครับ เผื่อสนใจนะเผื่อสนใจก็ลองมาแบ่งลองมาพูดคุยกับอ่า ที่อ่าชินโชคฟาร์มได้นะครับ เพราะว่ายังยังเป็นอะไรที่ที่ยังอ่า ไม่ใหม่ไม่เก่านะกลางๆ ถือว่ายัง เมืองไทยยังไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับบัวต้นน้ำแบบนี้
ใช่ครับผม แต่ภาคภาคอีสานจะมีผมฟาร์มเดียวที่เอาแองกัสมาเลี้ยงส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยง
ก็ อืม
ชาโลเล่กับบาร์มัน
อ๋อส่วนมากจะมีผมก็เห็นแต่บาร์บันเยอะนะครับกับชาโลเล่เนาะ
ครับ บาร์มันบาซิลใช่ใช่
แต่ก็ถือว่าเป็นที่นี่เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นที่แรก ๆอยู่
แรกที่แรกๆในอีสาน
เนาะเป็นที่แรก ๆ ของอีสานอยู่นะครับ ยังไงพี่น้องเกษตรกรที่อยากได้วัวนะครับ หรืออยากจะชมเป็ดอยากจะซื้อไข่เป็ดก็ ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ เป็ด แล้วก็ วัวก็สวยๆบึกๆนะครับ ก็วางระบบดีมากเลยนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ดู ดูไกลจากที่พักก็คง สบายเนาะไม่มีกลิ่นมีอะไรรบกวนนะเนาะเพราะเพราะอยู่อยู่ไกลพอสมควรเลยนะครับทำ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี ใช่ เนื้อที่สี่ไร่สี่ไร่กว่า
โอ้ออกแบบพื้นที่ได้ค่อนข้างงั้นเลย
เพราะตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลูกหญ้า
ครับผม
รอหน้าฝนมาผมปลูกหญ้ายกล่องปลูกหญ้าไอ้ลูซี่
โอ้ครับครับผม อ่ายังไงผมขอเบอร์ไว้อีกรอบหนึ่งครับผม
ครับศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
สี่เก้าเก้าหนึ่ง
สี่เก้าเก้าหนึ่งนะครับท่านใดที่อ่าสนใจวัวสนใจอ่าเป็ดไข่เป็ดก็ลองติดต่อมาพูดคุยหรือหารือกับ ที่นี่ได้เลยนะครับ ส่วนผมก็มาส่งเป็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะ อ่าไปส่งอีกที่อื่นอีกนะครับ ตอนนี้ แดดร้อนนะครับ แดดร้อนนะครับ มันตื่นนะครับ คนสวย ลิงน้อยทั้งสี่ไหนไหนยิ้มสิลิงน้อยทั้งสี่ใครใครสวยยิ้มดิ
ยิ้ม
ยิ้มสิใครสวย
ยิ้ม
<laughs> ยิ้มหน่อยเร็วฟันฟันใครหล่อบ้าง ยิ้มหน่อย <laughs>
มีขนมแจกนะเร็ว
นี่นะอีกอีกสักห้าปีมาดูตัวเองในคลิปนี้นะครับ อีกห้าปีเข้ามาดูตัวเอง
นี่เพิ่นเอาลงยูทูบ ผมเด้เอาลงโทรทัศน์ผมเด้
ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อย <laughs> อีกห้าปีมาดูตัวเองนะ หรือสิบปีก็ยังอยู่ นี่นะครับงานนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยากได้เป็ดไข่ก็โทรหาผมได้ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ